รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตก็คือรู้ว่าผู้รู้เนี่ยกำลังรู้อะไร นะ ว่าผู้รู้ไม่ได้ไปรู้ความคิดอดีตอนาคตไม่ได้ไปรู้ เรื่องอะไรแต่กำลังรู้ลมหายใจ ผู้เจ้าจะใช้บทพยัญชนะว่า เราไม่กล่าวอานาปานสติไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเนี่ยมีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือขณะที่รู้ลมหายใจอยู่รู้ว่าจิตเรากำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนา นะถึงเคยอธิบายบอกแล้วว่าจิตผู้รู้กำลังรู้ลมเนี่ย ถ้ารู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกเป็นกายานุปัสสนารู้จักว่าจิตเนี่ยกำลังรู้ลมหายใจเป็นจิตตานุปัสสนาของสองสิ่งทำงานอยู่ด้วยกันเกาะอาศัยกันอยู่ จะมองมุมใดก็ได้มองได้ถึงสี่มุมเลย นะ การเห็นจิตแปรเปลี่ยนเป็นธรรมานุปัสสนาการรู้สึกถึงความเฉยๆขณะที่จิตรู้ลมหายใจเป็นเวทนานุปัสสนา นะ